ทำอย่างไรให้ไตของเราแข็งแรง ไตเป็นอวัยวะสำคัญ ทำหน้าที่รักษาสมดุลของเหลวและแร่ธาตุ ช่วยขับของเสียรวมไปถึงน้ำส่วนเกินออกมาในรูปแบบของปัสสาวะ โดยการที่หัวใจบีบตัวจะส่งเลือดลงมาที่ไตเพื่อกรองของเสียและแร่ธาตุที่ไม่ได้ใช้ ขับออกมาในรูปแบบของปัสสาวะ ส่วนเลือดที่ผ่านไตแล้วจะถูกนำกลับส่งไปที่หัวใจอีกครั้งทางหลอดเลือดดำเพื่อนำไปใช้ในส่วนต่างๆของร่างกายโรคไตเรื้อรัง คือโรคที่ความสามารถในการทำงานของไตลดลง ทำให้การรักษาสมดุลของเหลวและแร่ธาตุต่างๆในเลือด การกำจัดของเสียออกจากเลือดทำงานผิดปกติ เกิดจากภาวะที่หลอดเลือดในการลำเลียงเลือดและแร่ธาตุต่างๆเกิดการอุดตัน เราสามารถดูแลสุขภาพไตได้ด้วยการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและความดันเลือด โรคไตเรื้อรังเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ส่วนใหญ่แล้วโรคไตเกิดจากโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ไตอักเสบ โรคถุงน้ำในไต โรคอ้วน เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นอีก เช่น อายุมากขึ้น สูบบุหรี่ ได้รับยาหรือสารพิษบางชนิด มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคไตเรื้อรัง มีภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกิน ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังมักไม่ค่อยปรากฏอาการในระยะแรก เนื่องจากไตมีความสามารถพิเศษในการปรับการทำงานให้สมดุล แม้ว่าจะเหลือการทำงานเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปกติ การตรวจเลือดเพื่อประเมินการทำงานของไตหรือ จี เอฟ อาร์ เท่านั้น ถึงจะทราบว่าโรคดำเนินไปถึงระยะใดแล้ว โรคไตเรื้อรังจะแบ่งออกเป็น ห้า ระยะ ซึ่งสังเกตได้จากค่าอัตราการกรองของไตที่ผิดปกติมากกว่า สาม เดือนขึ้นไป ผู้ที่ไม่ได้รับการรักษาไตจะเสื่อมลงจนเข้าสู่ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย มีของเสียคั่งในกระแสเลือด ต้องรักษาด้วยการบำบัดทดแทนไต เช่น การฟอกเลือดหรือล้างไตทางช่องท้องในที่สุด วิธีที่จะสามารถทำให้ไตของเราแข็งแรงได้คือสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงควรเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคไตอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง หลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มจัดหรือหวานจัด ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้ว ผู้ที่มีโรคประจำตัวก็ควรควบคุมอาการของโรคอย่างใกล้ชิด หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ เนื่องจากการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของไตลดลง หลีกเลี่ยงการรับประทานยาติดต่อกันเป็นเวลานานๆ เช่น กลุ่มยาแก้อักเสบ ยาชุดเป็นต้นค่ะ หากไตได้รับความเสียหายจะไม่สามารถกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยค่ะ ติดตามข้อมูลสุขภาพได้ที่เพจ On Mind Healthy ค่ะ